สวัสดีค่ะ อี พี ที่ หนึ่งเจ็ดสาม ราคาทองคำจะสูง ถึง สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ได้ยังไง จิม ตอนนี้คุณแนะนำให้ซื้อทองคำ ราคามันแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์เอง แต่ตอนนี้มันไป สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ จนจะ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์แล้ว แบบนี้ผมพลาดไปแล้วหรือเปล่า คำตอบของผมคือคุณอาจพลาดบทนำกำไรช่วง สองพันสามร้อย ดอลลาร์ไปแล้วก็จริง แต่คุณยังไม่ได้พลาดโอกาสใหญ่ เพราะนี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของรอบขาขึ้นครั้งใหญ่เท่านั้น เจสซี่พูด คุณเคยพูดถึงเส้นทางที่ราคาทองจะไปถึง สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ตอนนี้ราคาทองก็ยังคงทำจุดสูงสุดใหม่ ต่อเนื่องเรื่อยๆ ดูแล้วเริ่มเป็นจริงขึ้นมาแล้ว คุณคิดยังไงกับการเคลื่อนไหวล่าสุด แล้วอะไรที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้มันไปต่อ จิมพูดว่าใช่เลย ตอนนี้ราคาทองขึ้นแรงจริงๆ มันไม่ใช่แบบล้อเล่นเลย แต่ขึ้นแบบเป็นเทรนด์ใหญ่ มองย้อนหลังไปไม่นานราคาทองเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับหลายสิบปีก็ยังเห็นชัดว่าเรากำลังอยู่ในตลาดกระทิงทองคำรอบใหญ่จริงๆ และมันยังไม่จบรอบง่ายๆ แน่นอน หลายคนชอบถามผมแบบกังวลว่า จิม ตอนคุณแนะนำให้ซื้อทองคำเมื่อตอน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์เอง แต่ตอนนี้มันปาไป สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ จนจะ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์แล้ว แบบนี้ผมพลาดอะไรไปแล้วหรือเปล่า คำตอบของผมก็คือ คุณอาจจะพลาดช่วงทำกำไร แต่คุณพลาดบทนำไปเท่านั้น คุณยังไม่ได้พลาดโอกาสใหญ่ นี่เป็นเพียงการเริ่มต้น ซึ่งมีสิ่งขับเคลื่อนทองคำขึ้นอยู่สามหลักใหญ่ๆ ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะ หนึ่ง ธนาคารกลางเข้าซื้อทองคำ ก่อนปี สองพันสิบ ธนาคารกลางทั่วโลกเป็นผู้ขายทองสุทธิ แปลว่าพวกเขาปล่อยทองออกมาในตลาดเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนมาถึงปี สองพันสิบ แต่หลังจากนั้นทุกอย่างกลับทิศทางกลายเป็นผู้ซื้อสุทธิแทน ประเทศที่ขายก็มีพวกตะวันตกเช่นสวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา อย่างแคนาดานี่ขายหมดจนเกือบไม่เหลือเลยนะ ผมยังเคยพูดเล่นเลยว่าทองในกระเป๋าผมยังมากกว่าทองของรัฐบาลแคนาดาอีก ส่วนที่เข้ามาซื้อหนักคือรัสเซีย จีน อินเดีย ญี่ปุ่น คนทั่วไปไม่ค่อยรู้ว่าญี่ปุ่นก็เก็บทองเพิ่ม รวมถึงตุรกี อิหร่าน เวียดนามด้วย ธนาคารกลางพวกนี้ไม่ใช่นักเก็งกำไรนะ เขาไม่อยากผลักราคาให้สูงขึ้นเอง เพราะยังอยากอยู่ในโหมดซื้อสะสม แต่สิ่งพวกเขาทำได้ก็คือการวางฐานให้ตลาด สมมุติว่าราคาทองคำลง ธนาคารกลางจะเข้าซื้อทันที เช่น รัสเซียเมื่อก่อนวางออเดอร์ซื้อ สิบ ตันต่อเดือนแบบสม่ำเสมอเลย เพราะงั้นคนลงทุนทั่วไปอย่างเราจะได้ผลประโยชน์ตรงที่มี downside จำกัด เนื่องจากธนาคารกลางช่วยกันรับอยู่ แต่ upside เปิดโล่งเต็มที่ นี่แหละที่ผมเรียกว่าเป็น Asymmetric Trade หรือการลงทุนแบบอสมมาตรที่มีแต่ได้อยู่ทางเดียว สอง กฎพื้นฐานของอุปสงค์และอุปทาน เรื่องนี้ง่ายมาก เหมือนเลข Eco หนึ่งศูนย์หนึ่ง บทที่หนึ่ง ปริมาณทองคำที่ขุดได้ทั่วโลกคงที่อยู่ที่ สี่พัน ตันต่อปี มาประมาณ หก ปีแล้ว ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย จะมีก็ขึ้นลงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ความต้องการกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจากนักลงทุนรายย่อย กองทุนใหญ่ๆ ไปจนถึงธนาคารกลาง ดังนั้นในเมื่ออุปทานคงที่แต่ demand เพิ่มขึ้น ราคามันก็ต้องวิ่งขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นกฎเหล็กของตลาดเลย กฎข้อสาม ทองคือ hedge ของทุกอย่าง หลายคนเข้าใจว่าทองคือเครื่องป้องกันเงินเฟ้อ inflation hedge ซึ่งถูกเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้นเยอะ ผมเรียกมันว่า everything hedge ขอยกตัวอย่างเช่นช่วง Great Depression คือปี หนึ่งเก้าสองเก้า ถึง หนึ่งเก้าสามสอง ตอนนั้นดัชนีดาวโจนส์ร่วงไปถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม ปีเศรษฐกิจพังเงินฝืดครอบงำ แต่รู้ไหมอะไรคือหุ้นที่ทำให้ผลงานที่ดีที่สุดในตลาดนิวยอร์ก คือหุ้นของ Homestake Mining บริษัทเหมืองทองคำรายใหญ่ สวนทางกับตลาดที่พังยับเยิน ส่วนราคาทองเองก็ขึ้นจาก ยี่สิบ ดอลลาร์ เป็น สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ คิดเป็นเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ตอนนั้นเงินเฟ้อไม่ใช่ปัญหาแต่ แต่กลับเป็นเงินฝืดหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ อีกยุคคือทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ตอนนั้นเงินเฟ้อของสหรัฐพุ่งไปถึง สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะ สิบ ปียังคงต้องให้ดอกเบี้ยสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงนักลงทุนแต่ราคาทองกลับพุ่งขึ้นถึง สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นี่ชัดเจนเลยว่าทองคำสามารถป้องกันได้ทั้งเงินฝืดและเงินเฟ้อ นอกจากนั้นทองคำยังป้องกันความเสี่ยงจากสงคราม ความไม่สงบ การปฏิวัติ ภัยธรรมชาติหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งในทุกวิกฤตของระบบการเงินเลยก็ว่าได้ แล้วทองคำจะไปถึง สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ได้ยังไง ตรงนี้เกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ที่เรียกว่า Impulse Buy หรือเวลาเราเห็นตัวเลขส่วนมากเราจะยึดติดกับมัน เช่นก่อนหน้านี้เราคุ้นกับการขึ้นครั้งละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ที่อาจจะใช้เวลา สองถึงสาม วัน แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นในวันเดียว นั่นเกี่ยวกับเชิงปริมาตรเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ Bias เรื่องนี้ทำให้เรามองว่าการขึ้น หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ เราจะรู้สึกว่าเป็นการก้าวกระโดดเท่ากันเสมอ แต่จริงๆมันต่างกันมากในเชิงเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราอยู่จุดไหน จาก สองพัน ดอลลาร์ไป สามพัน ดอลลาร์ คือขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามพัน ดอลลาร์ไป สี่พัน ดอลลาร์ ขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก สี่พัน ดอลลาร์ไป ห้าพัน ดอลลาร์ คือขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้จะเป็นการบวก หนึ่งพัน ดอลลาร์เท่ากัน แต่ยิ่งราคาสูงขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งขยับลงน้อยลง มันเลยดูง่ายๆขึ้นในสายตานักลงทุน สมมุติว่าจาก เก้าพัน ไป หนึ่งหมื่น คือขึ้นที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ซึ่งหุ้นบางเดือนยังทำได้สบายๆ พอถึงจุดนี้คนก็เริ่มยอมไล่ราคา เพราะคิดว่าเป็นการก้าวเล็กๆ ทั้งที่จริงมันคือการกระโดดเป็นพันเหรียญ ไล่ราคาครั้งละ หนึ่งพัน ดอลลาร์ กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย นี่แหละทำให้ทองคำอาจเข้าสู่ยุค Crazy Stage หรือช่วงบ้าคลั่งที่นักลงทุนพร้อมทุ่มเงินไล่ราคาไม่ยั้ง และพอถึงจุดนั้นการเห็นทองขึ้นไปแตะ สองหมื่น ดอลลาร์ หรือ สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ มันจะไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้ออีกต่อไป แต่กลายเป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นได้ง่าย สรุปนะคะ จากมุมมองวันนี้ที่ทองคำอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ มันอาจดูไกลมากกับการพูดถึง สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ แต่ถ้ารู้จักแรงขับเคลื่อนทั้งสามตัวนี้ การซื้อของธนาคารกลาง กฎอุปสงค์อุปทานและบทของทองในฐานะ Everything S มันจะเป็นตัวดันพฤติกรรมของคนที่หลงติดตัวเลข Increase ก็จะเห็นชัดว่าเส้นทางไปถึงตรงนั้นมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลย แถมแรงขับเคลื่อนเหล่านี้ยังคงทวีความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้ลดลงด้วยซ้ำ ขอการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ